เคนโฮโลร่างตัวผู้บินไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะสิ่งประดับที่อยู่บนหัวของมัน อะไรกันครับเนี่ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับโปเกเด็กซ์ในวันนี้ผมก็จะมีโปเกมอนนกป่าแรกของ Gen 5 มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับซึ่งนกป่าแรกของ Gen 5 คือตัวอะไรเอ่ยคือมาเมพาโตะฮาโทโบแล้วก็เคนโฮโลครับซึ่งความน่าสนใจจะไปอยู่ที่เจ้าเคนโฮโลเนาะก็คือมันจะมีร่างตัวผู้แล้วก็ร่างตัวเมียครับซึ่ง status เหมือนกันทุกประการนะครับเพียงแต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกก็ต้องไปเลือกกันแล้วแหละครับว่าเราอยากที่จะเห็นเจ้าโคตรพ่อโคตรแม่นกพิราบตัวนี้ในฐานะที่ว่าเป็นนกสง่างามตัวเพียวๆตัวที่เป็นตัวเมียเนาะหรือจะเป็นเจ้านกตัวผู้ที่แบบว่ามีสิ่งประดับอยู่บนหัวเป็นเส้นๆเสริมบารมีของมันได้อย่างนี้นะครับอันนี้ท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าท่านผู้ชมชอบตัวผู้หรือตัวเมียมากกว่ากันสำหรับเจ้าตัวเคนโฮโลครับแต่พวกเราก็ไม่ได้จะพูดถึงแค่เคนโฮโลตัวเดียวเราก็ต้องพูดถึงร่าง1กับร่าง2ของมันด้วยซึ่งต้องบอกเลยว่าร่าง1มาเมพาโตะนี่คือแบบน่ารักน่ารักนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้พวกน่ารักไปสู่เจ้านกตัวใหญ่ที่น่าเกรงขามอย่างเจ้าเคนโฮโร่นี้มันจะมีเรื่องราวโปรไฟล์อะไรยังไงน่าสนุกสนานกันบ้างครับก่อนอื่นเลยก็ต้องมารู้จักเจ้ามาเมพาโตะกันก่อนครับมาเมพาโตะเป็นโปเกมอนลูกนกพิราบธาตุ normal แล้วก็ธาตุบินนั่นเองครับซึ่งตัวของมันนะครับผมเป็นโปเกมอนนกที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับขนาดตัวหลักๆก็จะประมาณสัก30เซนติเมตรนะโดยตัวของมันก็เป็นโปเกมอนที่ชอบบินไปบินมาแล้วก็อยู่กันเป็นฝูงครับซึ่งตัวของมันเนี่ยก็ชอบบินไปยังพื้นที่ที่แบบมีผู้คนอาศัยอยู่นะครับโดยที่ว่าผู้คนก็มักจะได้ยินเสียงร้องของเจ้ามาเมพาโตะอะไรกันบ้างโดยสิ่งสิ่งหนึ่งที่โปเกเด็กซ์จะเขียนเตือนไว้สำหรับเจ้าโปเกมอนตัวนี้เลยก็คือถ้าเราเห็นมาเมพาโตะนะครับอย่าเอาเหยื่อหรืออย่าเอาอาหารอะไรโยนให้มันกินเป็นอันขาดซึ่งโยนน้อยๆเนี่ยอาจจะยังพอทนนะครับแต่แบบว่าหวังว่าเฮ้ยมาเมพาโตะมีอยู่ 4-5 ตัวอยากจะโยนอาหารให้มันเยอะๆโปรยอาหารนกอาหารโปเกมอนไปให้มันปุ๊บนะครับผมอยู่ๆมันจะมาจากไหนอีกไม่รู้เป็น10 10เป็นร้อยๆตัวเลยครับซึ่งอันนี้เป็นพฤติกรรมที่เหมือนกับว่ามันสามารถเรียกพวกเรียกฝูงกันได้ด้วยการสื่อถึงกันเรื่องความอยากอาหารครับเพราะฉะนั้นภาพที่ตาเห็นเราอาจจะเห็นมันมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับแต่เพียงเราโปรยอาหารให้มันเท่านั้นแหละมันก็จะมารวมตัวกันซึ่งบางทีมันบินมาจนเราพูดด้วยสุภาษิตได้เลยนะครับว่ามันคือแร้งลงดีๆนี่เองครับแต่อันนี้ลูกนกพิราบลงครับซึ่งการที่มันบินมาจำนวนมหาศาลอย่างนั้นแน่นอนว่าบางทีเนี่ยมันบินชนนู่นชนนี่บางทีเนี่ยมันอาจจะบินมาชนเราชนโปเกมอนของเราด้วยนะครับก็เป็นอันตรายเล็กๆน้อยๆได้เหมือนกันฉะนั้นถ้าอยากจะชิมลางลองเชิงก็ให้โปรยอาหารให้มันทีละนิดกะว่าให้ตัวเดียวกินอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่รวมตัวกันเยอะสักเท่าไหร่ครับผมทีนี้โปรไฟล์เพิ่มเติมของตัวมันนะครับคือมันเป็นโปเกมอนที่ขี้ลืมนะครับแล้วก็ไม่ฉลาดด้วยแต่ถึงกระนั้นก็ไม่ใช่โปเกมอนที่เลี้ยงไม่ได้ขนาดนั้นนะครับความขี้ลืมความไม่ฉลาดของมันนี้นะครับสื่อไปถึงเรื่องของความใสซื่อความบ้องบ้องของมัน ที่เห็นแล้วก็น่ารักน่าเอ็นดูนะบวกกับว่าพอมันมีนิสัยแบบนั้นปุ๊บมันก็จะเป็นโปเกมอนที่เชื่องง่ายมากๆครับและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งน่าทึ่งเป็นที่ชื่นชอบของพวกเทรนเนอร์ที่ชอบเลี้ยงเจ้านี่นะครับก็คือเรื่องของความเป็นระเบียบวินัยของตัวมันครับมันเป็นโปเกมอนที่ถ้าเราให้อะไรของเล่นมันไปเนี่ยมันสามารถเก็บเป็นที่เป็นทางได้แล้วถ้าเกิดว่ามีที่นอนให้มันมีสถานที่เล่นสำหรับมันภายในบ้านของเราอย่างเงี้ยมันสามารถไปเล่นที่นั่นที่นู่นโดยที่ไม่ทำให้บ้านรกเลยนั่นเองครับซึ่งโปเกมอนเทรนเนอร์ก็คิดว่าเฮ้ยนิสัยซื่อๆเลี้ยงง่ายของมันอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นโปเกมอน starter ธาตุบินของใครหลายๆคนก็ได้นะครับโดยเมื่อเราเลี้ยงมันอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะให้อาหารมันสำหรับตัวเดียวกินได้โดยที่ว่ามันจะไม่กระพือพับๆแล้วก็ไม่ส่งผลให้มาเมพาโตะตัวอื่นเนี่ยรุมมากินอาหารณสถานที่แห่งเดียวขนาดนั้นด้วยครับในส่วน status ของมาเมพาโตะนะครับดูทรงแล้วน่าจะเป็นโปเกมอนสายกายภาพนั่นนี่นะพลังโจมตีเยอะมากนะครับผม55และค่า speed ก็อยู่ที่43เลยนะครับที่ผมเซอร์ไพรส์คืออะไรรู้ไหมพลังป้องกันกายภาพของมันถือว่าสูงเหมือนกันนะเนี่ยแต่สังหรณ์ใจว่าเดี๋ยวพอวิวัฒนาการไป Attack กับ Defense น่าจะมีการทิ้งห่างกันเกิดขึ้นครับในส่วน Ability ของมาเมพาโตะนะครับก็จะมี3 Ability ครับผม Ability ที่ 1 คือ Big Pex นั่นเอง Big Pex ก็ทำให้ตัวเรานั้นไม่โดนอีกฝ่ายหนึ่งลดพลังป้องกันไปครับและ Ability ต่อมาคือ Super Luck ครับผมเพิ่มโอกาสการโจมตีติด Critical 1 ระดับครับและต่อมาคือ Hidden Ability นะครับ Hidden Ability ของสายมาเมพาโตะคือ Rivalry ครับผม Rivalry เป็น Ability ที่ทำให้เพิ่มพลังโจมตีเวลาที่เราโจมตีใส่โปเกมอนที่เป็นเพศเดียวกันครับแต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าเป็นคนละเพศปุ๊บพลังโจมตีก็จะลดลงซะอย่างนั้นเลยครับผมแต่ถ้าหากว่าโปเกมอนที่ทำการ battle กันนั้นเป็นตัวไร้เพศปุ๊บการโจมตีก็จะเป็นความแรงตามปกติไปครับและตัวมาเมพาโตะนะครับจะวิวัฒนาการตอนเลเวล 21 นะครับผมพอมาเลเวล 21 ปุ๊บวิวัฒนาการกลายเป็นฮาโทโบโปเกมอนนกพิราบป่าครับซึ่งเจ้านกพิราบป่าตัวนี้เป็นธาตุ normal กับธาตุบินนะครับโดยที่ว่าเราดูรูปร่างของมันมันก็จะเป็นนกที่มีขนาดใหญ่มากขึ้นขนาดตัวจะอยู่ประมาณ 2 เท่าของเจ้ามาเมพาโตะนะครับจากเดิมที่เป็นโปเกมอนซื่อๆบ้องๆไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่แต่คราวนี้มันกลับกลายเป็นนกที่มีความฉลาดและก็มีความจำดีมากๆเลยครับซึ่งเรื่องความจำอันแรกที่เขาขยี้ในโปเกเด็กซ์เลยนะคือเรื่องของการจำสถานที่ครับผมสถานที่ที่มันต้องจำเป็นอันดับหนึ่งก็คือรังของมันนั่นเองครับเวลาที่มันบินไปแล้วทีนี้ไปหลงป่าหลงพายุอะไรพวกนี้เหมือนจะหาทางกลับบ้านไม่ถูกแต่มันกลับจดจำเส้นทางได้เป็นอย่างดีว่าต้องบินไปตรงนั้นกลับไปตรงนี้แล้วก็จะสามารถกลับไปสู่รังของมันได้อย่างปลอดภัยนั่นเองครับและในเรื่องของการจำสถานที่อย่างนี้นะครับมันก็จำได้ดีมากๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีเทรนเนอร์กลุ่มหนึ่งที่ชอบจับเจ้าฮาโทโบไปเลี้ยงครับผมเทรนเนอร์กลุ่มนั้นคือพวกพนักงานส่งของนั่นเองครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าหากว่าให้ฮาโทโบมันไปส่งของที่นี่ปุ๊บเนี่ยเวลาที่จะส่งของครั้งต่อไปก็จะสามารถมอบหมายหน้าที่ให้ส่งของที่สถานที่นี้ได้เลย มันก็สามารถจำและส่งได้อย่างไม่มีข้อผิดพลาดเลยครับและเมื่อกี้ที่เราพูดถึงในแง่ของความเป็นรังก็คือมันเป็นโปเกมอนป่าแต่ถ้าเกิดว่ามันถูกจับไปแล้วก็ได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากเทรนเนอร์ของมันอะถ้าอย่างเป็นพนักงานส่งของเมื่อกี้ให้ไปส่งของที่ไหนที่ไหนปุ๊บเนี่ยมันก็สามารถตามกลับมาหาเจ้าของของมันได้นะครับทีนี้พูดถึงในเรื่องความเร็วในการบินของมันนะครับเขาบอกว่ามันเป็นโปเกมอนที่บินไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปครับผมคำว่าไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปก็อธิบายง่ายๆว่าความเร็วในการบินเร็วสุดของมันกับต่ำสุดของมันจะไม่ค่อยหนีกันสักเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้เขียนเนาะว่าตั้งแต่กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับก็เรียกว่าเป็นโปเกมอนที่ก็มีความเร็วในการบินชิวๆนะครับไม่ได้แบบว่ารีบเร็วจัดอะไรขนาดนั้นและในส่วน status ของฮาโทโบนะครับก็จะมี Attack สูงสุดอยู่เหมือนเดิมเนาะอย่างที่ผมคาดการไว้นะครับว่า Attack กับ Defense เริ่มทิ้งห่างกันแล้วและ speed ของมันก็ขึ้นมานำ Defense แล้วซะด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นโปเกมอนที่มีความเร็วในการบินสมเหตุสมผลนะไม่เร็วไม่ช้าจนเกินไปครับนี่เป็นไงเอาคำพูดใน Pokédex มาพูดซะเลยนะและส่วน Ability ของร่าง 2 กับร่าง 3 ก็จะเหมือนของร่าง 1 เป๊ะๆนะครับเพราะฉะนั้นเราไป Evolution กันเลยดีกว่าโดยฮาโทโบจะวิวัฒนาการกลายเป็นร่าง 3 ของมันก็คือตอนเลเวล 32 ครับเมื่อเลเวล 32 ปุ๊บวิวัฒนาการกลายเป็นเคนโฮโรโปเกมอนยิงทนงธาตุ normal และธาตุบินครับซึ่งตัวผู้ตัวเมียธาตุเดียวกันชนิดโปเกมอนเดียวกันนะครับ status ก็เหมือนกันเป๊ะแต่ว่ารูปร่างภายนอกก็จะมีความแตกต่างกันไปครับผมก่อนอื่นเรามาพูดถึงตัวผู้กันก่อนครับตัวผู้เนี่ยสังเกตได้ง่ายก็คือมันจะมีส่วนประดับหัวสีชมพูอันนี้ซึ่งมีลักษณะเป็นเหมือนพู่2อันที่ยืดสยายออกมาด้วยครับผมซึ่งเขาบอกว่าไอ้ส่วนนี้ของเคนโฮโลนะสามารถเอาไว้ข่มขู่ศัตรูได้ด้วยเพราะว่าศัตรูหรือแบบอย่างเป็นโปเกมอนเนี่ยเวลาเห็นเจ้าเคนโฮโลมันมีลักษณะแบบนี้ปุ๊บก็อาจจะรู้สึกหวั่นเกรงว่าโอ้โหมันดูเป็นเครื่องประดับที่แสดงถึงความสูงส่งซะเหลือเกินแต่ตัวของมันก็ไม่ได้มีดีแค่ข่มขู่ศัตรูหรือแสดงความน่าเกรงขามอย่างเดียวนะครับความสามารถในการต่อสู้ของมันก็ดีมากๆครับตัวผู้เนี่ยมีพละกำลังที่เยอะนะครับผมสามารถใช้ในส่วนปากของมันโจมตีก็ได้ปีกฟาดหรือพุ่งเข้าชนอะไรพวกนี้มีความแรงในการโจมตีที่ค่อนข้างสูงครับและความเร็วในการบินของมันความเร็วในการจู่โจมก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับแต่ทีนี้มันมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งคือเวลาที่มันต้องบินระยะไกลเวลาที่มันต้องบินไปนู่นบินไปนี่ข้ามเมืองอย่างเงี้ยนะครับมันจะบินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ครับผมเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าไอ้ส่วนเครื่องประดับของมันนะครับบางทีทำให้มันรำคาญทำให้มันบินไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่เวลาเทรนเนอร์ขึ้นขี่มันแล้วมันบินนานๆแล้วไอ้ส่วนเนี้ยมันมาขัดขวางหูขวางตามันก็อาจจะทำให้การบินไม่ค่อยเสถียรได้ด้วยครับแหมดูสิของที่อุตส่าห์โชว์บารมีได้ดันเป็นอุปสรรคต่อการบินซะอย่างนั้นเลยครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูเจ้าตัวเมียกันบ้างนะครับผมตัวเมียนะครับเขาบอกเลยว่ามีความเสถียรในการบินกว่าตัวผู้เยอะมากเลยนะครับด้วยความเสถียรที่มากกว่าอย่างนี้นะครับความเร็วในการบินระยะยาวก็จะมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของเคนโฮโลถ้าหากว่าจะให้บินข้ามเมืองไม่ว่าจะพาเทรนเนอร์ขึ้นไปกับตัวมันหรือเปล่าหรือจะพาโปเกมอนตัวไหนบินไปส่งที่ไหนก็ควรจะใช้ตัวเมียมากกว่าครับผมเรียกว่าเป็นเพื่อความปลอดภัยต่อผู้โดยสารก็แล้วกันและเคนโฮโลตัวเมียนะครับก็จะเป็นโปเกมอนที่มีการวิเคราะห์การต่อสู้ได้ดีกว่าตัวผู้ครับผมไอตัวผู้เน้นใช้กำลังไอตัวเมียเน้นใช้สมองครับแต่ศักยภาพการต่อสู้ส่วนนี้จริงๆมันก็มีกันทั้งคู่แหละตัวเมียก็ไม่ใช่ว่าร่างกายอ่อนแอนะครับก็โจมตีแรงได้เพียงแต่ว่ามีสมองในการวิเคราะห์ที่มากกว่าตัวผู้ ส่วนตัวผู้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยมันโง่เรื่องการต่อสู้ขนาดนั้น มันก็มีไหวพริบในการที่จะโจมตีหรือก็ป้องกันเวลาที่มันต้องต่อสู้จริงๆจังๆนั่นเองครับทีนี้เนี่ยข้อมูลของมัน2ตัวนะครับพูดพร้อมๆกันว่าอย่างนี้เนาะมันเป็นโปเกมอนที่มีความสามัคคีกันมากนะครับในความหมายคือตัวผู้ตัวเมียรักกันดีครับมันก็จะแบ่งหน้าที่กันเนื่องจากว่าตัวผู้มีความแข็งแกร่งอย่างนี้มันก็เน้นออกไปหาเหยื่อตัวเมียก็อาจจะอยู่ดูแลลูกๆที่รังของมันเป็นหลักครับผมแล้วถ้าเกิดว่ามีอะไรมาจะทำร้ายลูกมันมันก็ยินดีที่จะปกป้องลูกของมันอย่างเต็มที่เลยและเจ้าเคนโฮโลตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวผู้ไม่ว่าจะเป็นตัวเมียนะถือว่าเป็นโปเกมอนที่เลี้ยงค่อนข้างยากครับผมชื่อชนิดก็บอกอยู่นะมันเป็นโปเกมอนหยิ่งทะนงครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยความหยิ่งของมันมันก็จะมีการประเมินเทรนเนอร์ของมันด้วยว่าเทรนเนอร์ที่จะเลี้ยงมันเนี่ยโอเคหรือเปล่าสมศักดิ์ศรีหรือไม่ถ้าหากว่าไม่สมศักดิ์ศรีมันก็จะไม่เชื่อฟังเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวเคนโฮโลถือว่าเป็นโปเกมอนตัวหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของเทรนเนอร์ได้ว่าถ้าเลี้ยงไอ้ตัวนี้ได้ปุ๊บถือว่าเป็นเทรนเนอร์ที่ไม่ธรรมดาเลยนั่นเองครับและแน่นอนว่าก็เคยเกิดปรากฏการณ์แล้วนะครับอย่างฮาโทโบที่มันมีความเชื่องแล้วก็มีความผูกพันกับเทรนเนอร์ของมันอย่างเงี้ยพอวิวัฒนาการกลายเป็นเคนโฮโลปุ๊บอ้าวไอความภักดีที่ผ่านมาหายไปไหนแล้วอะไรเงี้ยนะครับก็จะประเมินเทรนเนอร์ใหม่ถ้าเทรนเนอร์ไม่ผ่านปุ๊บเคนโฮโลก็จะไม่เชื่องทันทีเลยนั่นเองครับและในส่วน status ของเคนโฮโลนะครับอันนี้ถือว่าดีงามนะพลังโจมตีก็คือทะลุไป 115 เลยนั่นเองครับในส่วน speed ก็ไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับอยู่ที่ 93 แหมถ้าเป็นอย่างนี้จะสัก100ไปเลยก็ไม่ว่ากันนะเนี่ยนะแต่ว่าค่าพลังป้องกันพิเศษของมันก็น้อยสุดเลยในบรรดาทั้งหมดนะครับแบบนี้ถ้าโดนไฟช็อตโดนหินร่วงใส่หรือโดนน้ำแข็งยิงโป้งเข้าให้ก็อาจจะไม่รอดง่ายๆเหมือนกันนะครับนี่ซึ่งดูจาก status ดูจาก ability ของเจ้าเคนโฮโลแล้วผมว่ามันยังไม่ได้มีเสน่ห์ในการที่จะเอาไปเล่นจริงขนาดนั้นนะอันนี้ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้ครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโปรไฟล์ของเจ้าโปเกมอนนกป่าแรกของ Gen 5 ภูมิภาคอิชูเราเดินไปเดินไปเจอเจ้านกพิราบแล้วเราจะจับมันมาเลี้ยงดีไหมจับตัวผู้ดีหรือเปล่าหรือจะจับตัวเมียดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะไปเลือกกันนะครับผมชอบตัวผู้หรือตัวเมียมากกว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมยังไงเกี่ยวกับโปเกมอนที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้ก็อย่าลืมมาแชร์กันด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Been so long. Why you keeping me waiting?